สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการนะครับ อยู่ในหมวดของโหราสาระนะฮะเป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องของพระราหู เราจะมาพูดถึงเรื่องพระราหูกัน มาทำความรู้จักพระราหูกันว่าเป็นอะไรยังไง เป็นในส่วนของเชิงวิชาการนะครับ เป็นเชิงวิชาการก็เหมาะสำหรับท่านที่มีความสนใจ อยากจะศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์และอยากจะทำความรู้จักกับพระราหูมากขึ้นนะครับ ว่าราหูนี่คืออะไร นะครับ แล้วก็เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ โคจรนะ การย้ายราศีนะครับของพระราหูเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยจะพูดถึงในตอนช่วงท้ายๆเป็นการจั่วหัวเพื่อที่จะเข้าสู่คลิปการพยากรณ์นะครับ เข้าสู่คลิปการพยากรณ์ในแต่ละราศีว่าราหูมีผลกระทบอย่างไรแต่ละราศีนะครับ ซึ่งไม่ได้พยากรณ์ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการนะเป็นการคลิปจั่วหัวเฉยๆนะอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงเหมาะกับผู้ที่มีความสนใจนะครับ มีความสนใจที่จะศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์ และก็อยากจะรู้จักพระราหูจริงๆนะครับ ว่าพระราหูคืออะไรนะฮะ เรามาทำความรู้จักกันครับ พระราหูคำว่าพระราหูเนี่ยนะมันบ่งบอกถึงอะไรครับ นะพระราหูเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของความเป็นเทวดานะถ้าใช้คำว่าพระราหูเนี่ยเขาลองนึกถึงอะไรครับ นึกถึงเทวดา นะถ้าเราบอกว่าพระราหูเสวยอายุอย่างเงี้ยครับนะไม่ได้หมายความว่าราหูเข้าอายุ นะครับหมายถึงเป็นเรื่องของการนับตามมหาทักษา เป็นระบบของมหาทักษาครับนะพระราหู ส่วนใหญ่ก็เป็นเทวดาเสวยอายุนะเทวดาเสวยอายุเราได้ยินส่วนใหญ่เราได้ยินคำว่าอะไรครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนั่นแหละเทวดาเสวยอายุมาจากระบบมหาทักษา นะครับ มาจากมหาทักษาเนาะอ่ะนะราหูนะครับ ราหูเนี่ยเป็นคำพูดที่พูดถึง จุดตัดนะฮะเป็นจุดตัดไม่ใช่ดาวนะในทางโหราศาสตร์จริงๆแล้วราหูเนี่ยไม่ใช่ดาวนะครับเป็นเพียงแค่จุดตัดของ วงโคจรของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ นะจุดตัดของนะถ้าเกิดพูดตามหลักภาษาโหราศาสตร์เลยเขาเรียกว่าเป็นจุดตัดของ ระวิมักนะระวิมักกับจันทมักนะก็คือระยะคือเส้นการโคจรของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นั่นเอง นะทำไมดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ได้ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ได้เพราะว่า เรามองดวงอาทิตย์จากบนโลกเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นมุมมองทางโหราศาสตร์นะครับมุมมองทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยเป็นมุมมองทางด้านโหราศาสตร์ก็คือว่าเรามองว่าดาวอื่นๆเนี่ยโคจรรอบโลกหมดเลย นะครับโคจรรอบโลกหมดเลย นะเพราะนั้นพระอาทิตย์จึงโคจรได้เคลื่อนที่ได้นะครับบางคนไม่เข้าใจบอกเฮ้ยโหราศาสตร์เพี้ยนหรือเปล่าทำไมถึงมองว่าพระอาทิตย์เคลื่อนที่ได้ทั้งที่เคลื่อนที่ไม่ได้โคจรไปไหนไม่ได้อยู่ที่นะครับเป็นเรื่องเป็นมุมมองครับเป็นมุมมองทางโหราศาสตร์ว่าเรามองจากดาวต่างๆจากบนโลกเพราะนั้นเราก็มองว่าตอนที่โลกโคจรเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะถ้าว่ากันตามจริงนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางเราก็จะมองว่า พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีเมษ พอโลกเคลื่อนที่เข้าสู่ราศีพิจิกถูกไหมครับมุมมองทางด้านสายตาของเราเนี่ยถ้าพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางก็เท่ากับเราเข้าสู่ราศีพฤษภ เนี่ยครับอันนี้คือมุมมองทางด้านโหราศาสตร์เนาะนะครับไม่ได้เคลื่อนที่จริงๆนะครับพระอาทิตย์นะครับนี่คือจุดตัด พระราหูนี่คือจุดตัดนะครับจุดตัดตรงนี้ก็คือ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ โลกดวงอาทิตย์ แล้วก็ดวงจันทร์อยู่เรียงตัวกันในแนวเดียวกันนั่นเอง นะครับเรียงตัวกันในแนวเดียวกันนั่นเองนะครับนะ ก็เกิดอะไรครับคำว่าคลาดเนาะคลาดนะจันทคราสสุริยคราสนะจันทคราสสุริยคราสก็จะมีเรื่องของอาทิตย์ โลกพระจันทร์นะครับวนอยู่แค่ตรงนี้แหละครับนะด้วยหลักการนี้เขาเลยมองว่าโลกนี้ก็คือราหู นะครับในมุมมองหนึ่งก็บอกว่าโลกเนี่ยแหละคือราหูเพราะอะไรเพราะราหูเพราะเงาของโลกไปบดบังดวงจันทร์ นะครับก็เป็นอะไรครับจันทคราสเนาะ แล้วก็พระจันทร์นะเคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์นะครับในแนวเดียวกันเราเรียกว่าสุริยคราสนะคำว่าคลาดเนี่ยคือคลาดตัวนี้เนาะ คลาด คลาดคลาดคลาดคำนี้ นี่คำว่า คือคลาด นะคลาดตัวนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่ากินจับถือนะกินจับถือนะสุริยคราสคือว่าเข้าจับกินอันนี้มันเป็นเรื่องของนั่นครับเป็นนิยาย เป็นเทพนิยายของพระราหูนะฮะตอนที่ กวนเกษียณสมุทรนะครับกวนเกษียณสมุทร เนาะพอกวนเกษียณสมุทรแล้วก็เกิดน้ำอมฤตนะครับน้ำอมฤตนะ จริงๆแล้วเทวดาก็หลอกยักษ์ให้ไปช่วยงานแต่ไม่ยอมแบ่งให้กินนะครับมีแต่พระราหูครับนะที่เล็ดลอดไปได้นะเข้าไปกินน้ำอมฤตนะพระอาทิตย์พระจันทร์ไปเจอเข้าพระอาทิตย์พระจันทร์ไปเจอเข้าก็เลยเอานำความเนี่ยไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์นะครับก็เลยขว้างจักรนะใส่พระราหูแต่ด้วยพระราหูเนี่ยได้ดื่มน้ำอมฤตไปบ้างแล้วนะครับนะทำให้ไม่ตายนะครึ่งบนก็เลยกลายเป็น พระราหูครึ่งล่างกลายเป็นพระเกศ นะครับกลายเป็นพระเกศนะราหูก็เลยแค้นอาทิตย์และจันทร์นะครับเพราะนั้นเห็นอาทิตย์และจันทร์เมื่อไหร่ก็เข้า จับกินนะครับนะจับกิน นะครับที่จริงเรื่องเล่าของพระราหูมีหลายตำนานนะครับแต่เล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับนะก็จะเป็นรูปของอะไรครับพระราหูนะ <coughs> ลักษณะของพระราหูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการอะไรครับมีสองแบบนะสองแบบแบบหนึ่งคือเป็นแบบที่ครึ่งตัวแล้วก็จับกินนะจับกิน พระอาทิตย์พระจันทร์นะครับนะ อีกภาคหนึ่งก็คือพระราหูเนี่ยนะครับมีหางเป็นงูเลย มีหางเป็นงูนะมีสองแบบนะครับมีสองแบบแต่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยในของเราเองเนี่ยมักจะเจอแบบที่เป็นยักษ์นะมีลักษณะรูปเป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์เข้าจับกินนะ นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของพระราหูนะในเรื่องของเทพนิยายด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับนะข้อเท็จจริงด้วยทางด้านดาราศาสตร์นะครับเพราะนั่นก็เป็นการคำนวณเรื่องอะไรครับ นะสุริยคราสจันทคราสนั่นแหละนะครับก็คือพระราหู นะพระราหูก็คือเงาคือสิ่งที่เข้ามาบดบังนะฮะราหูเนี่ยพระราหูจะโคจรเวียนขวานะครับจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะจะโคจรเวียนขวา นะครับเหมือนเกตครับพระเกตก็จะโคจรเวียนขวาเหมือนกันดาวอื่นๆจะโคจรซ้ายนะครับ ซ้าย นะครับ นะอันนี้ก็เดินตามเข็มนาฬิกาแล้วครับเวียนขวานะมี2ดวงครับที่เวียนขวาคือพระราหูกับพระเกตนะครับเพราะเป็นจุดเงาเป็นเงานะครับเป็นเงา นะ ก็จะอยู่ในแต่ละราศีก็1ปีครึ่งเนาะ1ปีครึ่งครับ นะถ้าเรื่องเล่า การเกิดพระราหูว่าเกิดมายังไงเนี่ยในคัมภีร์เฉลิมไตรภพนะครับในคัมภีร์เฉลิมไตรภพเนี่ยกล่าวไว้ว่าพระราหูเนี่ยเกิดจากพระอิศวรนะครับเกิดการที่พระอิศวรเนี่ยนะครับเอาไล่พระเวทนะครับไล่พระเวทนะครับนะให้ หัวผีขโมด12 หัวเนี่ยนะครับป่นกลายเป็นผงเถ้าธุลีแล้วก็เอาน้ำอมฤตเนี่ยประพรมนะครับเกิดมาเป็นพระราหูนะครับมีรูปกายเนี่ยสีทองสำริดนะครับวิมานสีนิลนะครับทรงครุฑเป็นพาหนะ นะครับทรงครุฑเป็นพาหนะเลยนะแต่ครุฑ <laughs> เข้าใจว่าครุฑที่พระราหู ทรงเป็นพาหนะเนี่ยคงคนละตัวคงคนละองค์คนละตัวแหม คนละองค์กับครุฑของพระนารายณ์นะครับนะครุฑพระนารายณ์นั้นไม่ธรรมดานะครับอันนั้นพิเศษเลยนะเพราะว่ามีพลังอำนาจมากนะครับขนาดพระนารายณ์เนี่ยยังสู้ไม่แพ้ชนะกันนะครับครุฑตรงนั้นจะเก่งกว่า นะเก่งขนาดที่ว่าอะไรเป็นครุฑที่เกิดจาก อะไรครับพระนางวินตานะพระนางวินตากับพระกัสยปะนะครับอันนั้นคือครุฑองค์นั้นจะเก่งมากนะครับนะ เอาว่าพระอินทร์แพ้นะถ้าว่าในตำนานนะพระอินทร์แพ้ครุฑนะครับแต่สู้สูสีกับพระนารายณ์ครับนะไม่แพ้ชนะกัน นะ ด้วยเหตุผลที่ว่าพระราหูนะครับถูกสร้างจากผีขโมด12 หัวนะครับก็เลยกลายเป็นว่า พระราหูนั้นมีกำลังเท่าไหร่ครับ12พระราหูมีกำลัง12นะฮะมีกำลัง12เป็นธาตุลมนะลมอะไรลมพายุเนาะลมพายุเพราะว่าราหูอยู่เนี่ยนะครับเป็นเกษตรนะครับนะเป็นเกษตรในราศีกุม นะราศีกุมก็เป็นธาตุลมพระราหูก็เป็น ธาตุลมเมื่อลมลมไปเจอกันก็เลยกลายเป็นลมพายุนะครับเป็นลมพายุเป็นธาตุลมพายุนะพระราหูจึงลึกๆแล้วเป็นธาตุลมพายุแต่ถ้าเกิดว่ากันตามหลักการนะครับเรื่องของธาตุก็เป็นลมนะครับแต่ให้แยกย่อลงไปก็คือลมพายุนะครับลมพายุชัดๆลงไปเนาะ สมัยก่อนเรือนของราศีกุมนี่เป็นเรือนของดาวเสาร์นะครับเป็นเรือนของดาวเสาร์นะแล้วช่วงมาปลายๆน่าจะเป็นอยุธยาตอนปลายนะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เริ่มมีใช้ราหูมากขึ้นสมัยก่อนจะไม่มีราหูเพราะไม่มีการคำนวณเนาะนะครับจะเห็นแค่ดาวมีกี่ดวงก็เห็นแค่นั้นก็คือแค่ดาวอาทิตย์ถึงเสาร์แค่นั้นเองนะที่มองเห็นด้วยตาเปล่า นะพระราหูไม่ใช่พระราหูเป็นจุดคาดเป็นจุดคำนวณนะครับเป็นจุดคำนวณ อ่ะคราวนี้เรามารู้จักกันต่อครับ ราหูนะราหูเนี่ยอยู่แต่ละราศี ก็มีตำแหน่งมีคุณภาพแตกต่างกันออกไป นะครับอันนี้ตามหลักการของโหราศาสตร์ไทยนะ โหราศาสตร์ไทยก็มีอยู่ประมาณนี้ครับนะ ที่ต้องสนใจเลย ราหูในราศีกุมนี่คือเป็นเกษตร นะได้อีก2ตำแหน่งครับคือปกิณกโชคกับบุญสุลา นะปกิณกโชคกับบุญสุลาก็เป็นตำแหน่งของราหูอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเป็นราหูที่ มีบริวารมากมีอำนาจมากนะครับมีบริวารมากมีอำนาจมากมีพาหนะมากเขาเขียนอย่างนั้นเลย นะครับมีอำนาจนะครับมีทรัพย์มากนะ ราหูอยู่ที่ราศี มังกรนะครับนะราหูอยู่ที่ราศีมังกรก็เป็นอะไรครับมหาจักรนะอันนี้ผมเดินเวียนตามลักษณะการเดินของราหูเนาะนะครับก็คือเป็นมหาจักรนะราหูเนี่ยอยู่ที่มังกรเป็นมหาจักรนะ อยู่ที่ราศีธนูเป็นอุจจาภิมุข อุจจาภิมุขอันนี้เอาตามหลักการเอาหลักการของโหราจารย์รุ่นก่อนเนาะนะครับเพราะว่ารุ่นหลังมาเนี่ยนะครับหลายท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รุ่นลำเพ็ญหรืออาจารย์เอื้อมเทียนทองท่านจะกำหนดให้ตำแหน่งนี้เป็น อุจจาวิราชซะมากกว่า นะครับเพราะถือว่าการเดินทางการโคจรของราหูเนี่ยเป็นการเวียนขวาเพราะนั้นเนี่ยถึงก่อนแต่ในตำราโบราณตำราเก่านะครับ อย่างเช่นตำราของอาจารย์จำรัสสิริอาจารย์วิสารจรุนกรนะครับอาจารย์อ้านศิริบุตรเนี่ยนะหรืออาจารย์เทพศิริบุตรเนี่ยนะครับหรืออาจารย์เปี่ยมวิโชตินะครับท่านก็กำหนดตามนี้แหละก็คืออุจจาภิมุขนะครับอยู่ที่ราศีธนูนะราศีธนู นะ อาจารย์เชยบัวก้านทองด้วยนะแล้วก็ตำแหน่งนี้คืออุดไม่มีปัญหาครับนะอยู่ราศีพิจิกเนี่ยราหูจะเป็นอุดถ้าอยู่ราศีตุลโอ้โหหลายตำแหน่งเลย นะ อยู่ราศีตุลเนี่ยราหูก็เป็นอะไรครับเป็นราชาโชคเป็นอุจจาวิราชเป็นปกิณกโชคแล้วก็เป็นบุญสุราด้วยนะครับได้ตำแหน่งบุญสุราด้วยนะ ได้หลายตำแหน่งครับนะสังเกตนะ ราหูอยู่ในราศีธาตุลมเนี่ยได้ตำแหน่งเพราะว่าอะไรครับเพราะราหูเป็นธาตุลมในเมื่ออยู่ในตำแหน่งของธาตุลมราศีธาตุลมก็จะมีตำแหน่งที่ไม่ธรรมดา นะครับนะอันนี้ไปอยู่ในราศีธาตุไฟก็เป็นอะไรบุญสุราอ่ะว่ากันต่อครับ ราหูอยู่ในราศีธาตุไฟนะครับนะแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเกษตรตัวเองก็เลยกลายเป็นประหรือว่าประเกษตรนะครับ แล้วก็ราหูอยู่ในราศีมิถุนก็เป็นปกิณกโชตินะครับแล้วก็ราหูนี่วงไว้ นะพระเอกของเราเดี๋ยวจะเป็น ตัวที่มาที่ไปที่เรามาคุยกันเรื่องราหูก็คือตอนนี้ราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่10กันยานะครับก็จะเป็นอะไรครับตำแหน่งนิจ นะตำแหน่งนิจแล้วก็อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นอะไรครับบุญสุลา นะบุญสุลา นะครับตำแหน่งนิจนี่มีการถกไม่ได้มีการถกเถียงหรอกก็คือว่ามันมีหลายตำรานะครับบางตำราก็บอกเป็นอุด นะครับบางตำราเนี่ยบอกว่าตำแหน่งนิจเนี่ยดีมากเลยนะ ราหูอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ด้วยเหตุผลว่า1พระราหูเนี่ยเป็นดาวส่วนใหญ่และเป็นดาวให้โทษนะครับเป็นดาวที่ให้โทษเป็นดาวบาปเคราะห์ให้โทษนะครับเน้นให้โทษซะมากกว่าให้ความรุนแรงให้ความเสียหายซะมากกว่า ในเมื่อพระราหูมีกำลังลดน้อยถอยลงก็ทำให้โทษน้อยลงไปด้วย ทำให้โทษน้อยลงไปด้วยนะแต่อันนี้เดี๋ยวจะเข้าใจตอนที่ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมถึงว่าส่วนนี้มันเริ่มเป็นดี นะแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ในมุมหนึ่งเขาบอกเป็นอุดนะในบางตำราก็บอกเป็นอุดในบางตำราก็บอกว่าเนื่องจาก ราหูอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับนะตำแหน่งนี้ดาวจันทร์เนี่ยเป็นอุด นะเพราะราหูเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะใคร ราหูเกิดขึ้นได้เพราะดาว3ดวงครับก็คือโลก นะ ดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์นะครับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ นะเพราะนั้นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอุดของจันทร์ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นบ่อเกิดนะครับจันทร์เป็นบ่อเกิดของพระราหู นะอันนี้คือว่าในอีกตำรานึงนะที่บอกว่า ทำให้ ในตำแหน่งราหูในราศีพฤษภเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดี ดีขนาดไหนไม่รู้แต่มีคำกร <laughs> มีคำกรของครูบาอาจารย์ของโหราจารย์ท่านเขียนไว้คำกรกล่าวไว้เลยนะครับว่า อสุรินมาดแม้นกุมลักษ์นะเมธพฤษภ ตามจักเลิศแล้วนะครับชาตินั้น ย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นหนา นะมันมีคำว่าหมื่นนากับหมื่นหนานะแล้วก็ เป็นทหารชาญแก้วยุทธก้ากลางนรงค์ นะคำกรว่าไว้อย่างนี้นะครับอสุรินมาดแม้นกุมลักษ์ เมธพฤษภตามจักเลิศแล้วชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นหนาเป็นทหารชาญแก้วยุทธก้า กลางนรงค์นะครับอันนี้คือคำกรนะก็คือแสดงว่า ได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นทหารเนี่ยจะเก่งมากนะครับเหมาะที่จะเป็นทหารแต่นั่นคือกลุ่มลักษณ์ด้วยนะกลุ่มลัคนาก็แสดงว่าราศีพฤษภ ครูบาอาจารย์นะครับบางสายบางสำนักก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับเป็นช่วงที่ให้กำลัง นะ บางคนบอกอสุรินไม่พูดถึงราหูเลยจริงๆราหูมีหลายชื่อนะ <laughs> ราหูเนี่ย มีชื่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรอสูรนะอสุรินนะอสุรินโทขุนมารขุนยักษ์นะ สุตานะ แล้วก็สุหิตาสุหิตาด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือราหูหมดแหละครับชื่อคือราหูหมดขุนมารขุนยักษ์อะไรพวกนี้นะครับได้ยินเนี่ยได้อ่านในตำรานะขุนมารขุนยักษ์ก็ให้เข้าใจว่านั่นคือพระราหูนั่นเองก็คือราหูนั่นเอง เนาะ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อครับ ราหูเนี่ยในความหมายในเชิงของทางด้านโหราศาสตร์เราต้องแบ่งก่อนนะราหูมีทั้ง ความหมายด้านดีและก็ด้านไม่ดี ความหมายด้านดีและด้านไม่ดีต้องเข้าใจก่อนดาวทุกดวงแหละครับดาวทุกดวงภพทุกภพราศีทุกราศีมีทั้งส่วนดีและไม่ดีของตัวเองธาตุก็เหมือนกันทุกอย่างแหละครับในทางโหราศาสตร์มีดีกับไม่ดีปนกันอยู่ตลอดนะครับเราต้องเลือกใช้เนาะต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสม นะครับนะราหูเนี่ยนะเขาเป็นธาตุลมเป็นบาปเคราะห์นะแล้วก็เนื่องจากเป็นราศีธาตุลมนะครับก็เลยกลายเป็นอะไรครับอกุศลธาตุด้วยอกุศลธาตุถ้าเป็นจริตนะจริตดาวก็เป็นอะไรครับโมหะจริต ลุ่มหลงมัวเมาเป็นโมหะจริต นะ เป็นบาปเคราะห์บาปเคราะห์ออกแนวอะไรครับก็ให้ผลรุนแรงเนาะเป็นดาวกลุ่ม อิทธิฤทธิ์เป็นดาวกลุ่มอิทธิฤทธิ์ให้ผลรุนแรงชัดเจนหนักแน่นเน้นพระเดชมากกว่าพระคุณถ้าดาวสุภเคราะห์เนี่ยคือเน้นพระคุณ นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยพระราหูยังไงก็ตามออกแนวอะไรครับ เด็ดขาดรุนแรงนะครับชัดเจน นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ออกในโทนเลยครับดุดุหน่อยนะครับร้ายๆหน่อยให้โทษมากหน่อยนะครับธรรมชาติของราหูเป็นอย่างนั้นธรรมชาติของราหูเป็นอย่างนั้น นะครับ ทางด้านดีล่ะทางด้านดีของพระราหูที่แยกให้เห็นชัดๆเลยด้านดีของพระราหูคืออะไรครับคือฉลาด ฉลาดไหวพริบดีปฏิภาณดีนะพลิกแพงนะพลิกแพงนะครับประยุกต์ปรับใช้เก่งนะ คิดนอกกรอบ คิดมุมกลับได้ดีนะแล้วก็มุ่งที่ผลประโยชน์ครับเน้นผลลัพธ์มุ่งผลประโยชน์เน้นผลลัพธ์นะเก็งกำไรนะกุศโลบายและยังหมายถึงอะไรครับหมายถึงต่างชาติก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นพระราหูเนี่ยเขามักจะเป็นบอกคนต่างชาติก็เป็นเอเชียเป็นพวกจีนนะเกาหลีนะครับญี่ปุ่นกลุ่มนี้พวกตาหยีพวกตาหยีทั้งหลายแหล่นะครับนะ และหมายถึงการเดินทางด้วยพระราหูก็หมายถึงการเดินทางด้วยอาจจะมาจากอะไรครับธาตุลมนะลักษณะของธาตุลมก็เดินทางราหูยังหมายถึงสารเคมีหมายถึงยางนะครับสิ่งที่ยืดหยุ่นนะเนาะและหมายถึงของหมักดอง ของหมักดองก็ได้นะครับนะและยังหมายถึงอะไรได้อีก ในโซนดีๆก็คือหมายถึงกาแฟนะกาแฟคือกินอะไรก็ตามครับที่กินแล้วติดแล้วเรารู้สึกกินต้องกินประจำนะอาจจะไม่ใช่ยาเสพติดนะแต่เป็นสิ่งที่กินไปแล้วติดอกติดใจเป็นลักษณะการติดอกติดใจนะให้ลุ่มหลงนิดๆนะคือสไตล์ราหู นะครับคือสไตล์ราหูนะแล้วก็ ทางด้านเสียนะครับทางด้านเสียของราหูนะก็คือ ตรงกันข้ามเลยครับกับเมื่อกี้นี้ไม่ได้ตรงกันข้าม เมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นลักษณะของพระราหูในด้านดีสังเกตนะครับถ้าเราเพิ่ม ดีกรีเข้าไปอีกสักนิดหนึ่ง นะครับเพิ่มดีกรีเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งมันก็จะกลายเป็นผลเสียนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามถ้าแสดงผลมากเกินไป ถ้าแสดงผลมากเกินไปมักจะเป็นเรื่องเสียเรื่องไม่ดีถ้าเป็นส่วนใหญ่ในหลักการทางด้านโหราศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุเป็นภพเป็นดาวนะครับถ้าแสดงผลมากเกินไปนะอย่างเช่นราหูก็เหมือนกันนะครับนะไหวพริบปฏิภาณดีนะครับฉลาดพอเราฉลาดมากๆเป็นไงครับประมาท นะเกิดความประมาทเพราะคิดว่าน่าจะอาจจะนึกว่านะประมาทนะครับนะพอเราคิดอะไรนอกกรอบมากๆนะคิดอะไรนอกกรอบมากๆคิดอะไรมุมกลับมากๆกลับกลายเป็นอะไรครับทำผิดกฎระเบียบ ทำผิดกฎระเบียบเพราะบางครั้งเรามุ่งอะไรครับเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงมุ่งผลลัพธ์ถูกไหมฮะไม่สนใจพิธีการไม่สนใจเรื่องของระเบียบนะก็กลายเป็นว่าเราชอบอะไรครับ ผิด ชอบทำผิดระเบียบผิดกฎหมายเพราะนั้นพวกราหูจึงมักจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องอะไรครับเรื่องข้อกฎหมายเรื่องคดีความ เนาะทำอะไรก็ตามก็คือเอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักละนะครับให้ความสำคัญกับ เรื่องจิตใจของตัวเองมากกว่าให้ความสำคัญกับจิตใจนะความรู้สึกความปรารถนาของตัวเองมากกว่าอย่างอื่น นะครับนั่นคือสไตล์ราหูแหละก็คือโมหะนั่นแหละครับก็คือโมหะเนาะ ด้านดีเราบอกว่าเก่งกำไรด้านเสียคืออะไรครับเสี่ยงโชคชอบการพนัน นะเสี่ยงโชคชอบการพนันนะด้านดีบอกว่าเป็นกุศโลบายด้านร้ายบอกเป็นอะไรครับเล่ห์เหลี่ยม หลอกลวง นะ กุศโลบายก็คือกุศลอุบายเนาะกุศลบวกอุบายเป็นกุศโลบายนะครับแต่ถ้าหากเป็นด้านเสียนะเราให้มันน้ำหนักมันมากเกินไปครับนะทำมากเกินไปก็กลายเป็นอะไรเป็นหลอกลวงนะเป็นหลอกลวงไปนะ ด้านที่เป็นกลางๆก็เป็นอะไรครับเป็นพวกมายากลเนาะถึงจะเป็นหลอกลวงแต่เราก็บันเทิง หลอกลวงนะพวกหนังหนังละครนะมุมหนึ่งก็คือหนังละครมายากลก็คือราหูเหมือนกันนะก็คือราหูเหมือนกัน นะครับส่วนของหมักดองนะของหมักดองก็คือจริงๆของหมักดองก็เป็นอาหารปกติแหละเราทานอาหารหมักดองกันถ้าหมักมากๆกลายเป็นอะไรครับเป็นสุราเป็นเหล้าเนาะเป็นสุราเป็นเหล้าเพราะนั้นเนี่ย ยังหมายถึงของเน่าเสียของเสียหายก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งที่ติดอกติดใจนะตึงใจ แต่ถ้าเกิดมันมากเกินไปมันก็กลายเป็นอะไรครับเป็นยาเสพติด มันยาเสพติดนะเพราะฉะนั้น ในด้านดีด้านเสียนะครับด้านดีด้านเสียของดาวทุกดวงหรือของพระราหูเนี่ยนะครับ เมื่อกี้นี้ที่พูดวันนิดเนี่ยเห็นไหมฮะ ทำให้พระราหูเนี่ยไม่แสดงผล มากจนเกินไป ไม่แสดงผลมากจนเกินไปเมื่อดาวไม่ได้แสดงผลมากเกินไปก็อยู่ในกรอบที่ เบาๆเพราะนั้นก็กลายเป็นเรื่องดีไป นะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเรื่องดีไปเพราะนั้นครูบาอาจารย์สมัยก่อนจึงบอกว่าเนี่ยถ้า ราหูอยู่พฤษภเนี่ยดีนะยิ่งลัคนาอยู่ราศีพิจิกยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะได้อะไรตำแหน่งองค์เกณฑ์นะกีตาสตาเกณฑ์นะถ้าลัคนาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหม นะครับ นะถือว่าเป็นเรื่องดีไปถือว่าเป็นเรื่องดีไปนะแต่อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งของราหูนะที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนั้นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือพระราหูนี่แหละพระราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะนั่นหมายความว่าเมื่อราหูเข้าสู่ราศีใดภพใดก็มักจะนำความเปลี่ยนแปลงให้กับ ภพนั้นราศีนั้นหรือว่าดาวดวงนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายนะครับไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายนะแต่บอกว่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ได้บอกว่าดีหรือร้ายนะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าในพื้นดวงเป็นยังไงด้วยนะถ้าว่ากันตามหลักการทางด้านโหราศาสตร์ดูอะไรครับดูดาวพฤหัสบดีดูดาวศุกร์เนาะส่งกระแสถึงไหมนะครับส่งกระแสถึงอย่างไรนะอันนั้นก็จะทำให้ราหูเนี่ย นะครับดีขึ้นได้ไหมนะอันนี้คือหลักการอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดในทางปฏิบัติจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากราหูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นะไม่ประมาทสักอย่าง คิดอะไรอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทจบครับราหูทำอะไรเราไม่ได้ ราหูทำอะไรเราไม่ได้ นั่นคือวิธีการจัดการนะวิธีการจัดการทางด้านโหราศาสตร์แล้วก็ว่ากันไปนะคือว่ากันตามสูตรตามดาวนะครับเอาดาวเอาธาตุมาจับเอาราศีมาจับนะเราคงมองกันแค่ตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่า มีดาวอยู่10ดวงนะอยู่ในพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันจังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันพลังของแต่ละชีวิตก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ระดับนะสเกลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับนะการแสดงผลของดาวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาว่าทำอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีสตินะครับนะเป็นคนที่มีหลักการนะมีความรู้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะฮะมีความยุติธรรมคือดาวได้กำลังจากดาวพฤหัสบดีค่อนข้างจะมากอย่างเงี้ย ในพื้นดวงเดิมนะครับก็จะทำให้ราหูเนี่ยทำหน้าที่ได้ลำบาก ราหูอาจจะทำหน้าที่ได้เพียงแค่อะไรครับเป็นคนที่รู้ทันคน ออกกุศโลบายเก่ง มีทริครู้จักพลิกแพลงประยุกต์ปรับใช้มองทุกอย่างในมุมกลับด้านได้นะครับนะคิดนอกกรอบได้ดีนะอาจจะเป็นแค่ตรงนั้นก็ได้ก็เลยเป็นการว่าราหูใช้ราหูในทางที่ดีไป นะครับนะดาวทุกดวงมีดีไม่ดีครับดีกับเสียเหมือนกันหมดขึ้นอยู่กับเราจะใช้ยังไงนะอันนั้นก็คือวิธีการคิดทางด้านของโหราศาสตร์แต่ถ้าเกิดในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยอย่างเราถ้าเกิดไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลย วิธีการจัดการแก้ราหูง่ายที่สุดคือมีสติจบ มีสติจบเลยมีสติรอบคอบไม่ประมาทถ้ามีสติเมื่อไหร่ราหูไม่เกิดครับ ราหูจะเกิดก็ต่อเมื่อเราไม่มีสติหรือว่าเราประมาทนะไม่รอบคอบนั่นเอง เนาะคิดง่ายๆนะครับนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับอันนี้คือ ภาพทักษะนะทักษะเป็นตัวบอกนะครับนะพระราหูธาตุลมนะเล็งกันนะอันนี้รักษาทักษะคู่ธาตุนะครับนะประจำอยู่ทิศอะไรครับตะวันตกเฉียงเหนือนะอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ ส่วนภาพนี้นะภาพนี้ เนี่ยก็คืออันนี้คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งของพระราหูย้ายละนะผมมองว่าพระราหูย้ายละอยู่พฤษภละนะครับตอนที่อยู่พฤษภเนี่ยราหูย้ายเข้าตั้งแต่วันที่10 กันยายนนะ10 กันยายน 2563 ไปจนถึงอะไรครับจรเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยในวันที่30นะ30 มีนาคม 65 อยู่ไปยาวๆเลยครับนะ ตั้งแต่บัดนี้ไปตั้งแต่วันที่10 กันยายน 63 ถึง 30 มีนาคมปี 65 ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ นะครับ1 ปีครึ่งโดยประมาณ ระหว่างนั้นเองนะในระหว่างปีครึ่งนั้นนะครับดาวเลข5นะครับดาวพฤหัสบดี ก็จะเดินทำไมครับ นะเดินอยู่3ราศีเนี่ยครับนะ ย้ายจากตรงนี้จาก ราศีธนูนะครับเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยในวันที่14 พฤศจิกายน 63นะแล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่29 มีนาคม 64นะครับแล้วก็อยู่กันยาวๆไปครับจนถึงนู่นแหละ8 เมษายน 65นะถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน เนาะเพราะนั้นในช่วงระหว่างที่ราหูอยู่พฤษภพฤหัสบดีจะอยู่3ราศีนี้ นะครับแล้วก็เลข7นี่คือดาวเสาร์เนาะดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศี ธนูเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งตัวเองไปเป็นเกษตรนะครับนะราศีมังกรเนี่ยในวันที่5 ธันวาคม 63นะอยู่ตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่1 มีนาคมปี 66แล้วครับ นะ1 มีนาคมปี 66 ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม นะระหว่างทางนั้นเองในช่วงประมาณสักกันยาตุลาปี 64นะปี 64 พฤหัสบดีเนี่ยจะมีการเดินพักองศากลับมา เจอกับดาวเสาร์อีกนะครับในราศีมังกรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันมันนานเนาะนะครับเอาเป็นว่า ราหูอยู่ตำแหน่งนี้1 ปีครึ่งในระหว่างนั้นดาวพฤหัสบดีจะอยู่3ราศีนะครับแล้วก็ดาวเสาร์อยู่เพียงแค่2ราศีมฤตยูอยู่ที่เดิมเนี่ยเลข0นี่คือมฤตยูอยู่ที่ ราศีเมษนะครับนะส่วนคำพยากรณ์ของแต่ละราศีเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ